ถือว่าสวยงามมากครับทุกคนนี่ ดูสิ ดูสิทุกคน โอ้น้ำหยด น้ำย้อยครับ น้ำแรงมากครับทุกคน อ๋อ ครับ เป็นไง ท่านมหาท่านพระครูเอก เดินไหวไหม สวยงามมากครับพี่น้อง200 เมตรตอนนี้ก็ถึง เขาเขียนว่า200 เมตรเดินไปข้างหน้าอีกครับเดินไปข้างหน้าอีก ทีนี้ก็ น้ำมันก็ลึกเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ น้ำ ลึกเป็นบางช่วงบางตอน ก็ดีครับเป็นประสบการณ์ชีวิตใครจะมาเที่ยวเมืองลับแล นะใครมาเที่ยวเมืองลับแลนี่ หมู่บ้านกระตึบต้องผ่านเส้นทางแบบนี้นะครับเป็นเดิน เรียก เดินบนกระสอบทรายนะครับ เดินบนกระสอบทราย โหตรงนี้น้ำลึกหน่อยครับ ก็ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน มองเห็นทางไหม พอมองเห็นทางไหม โอ้โหทางสุดยอดนะครับสุดยอดของทางครับ เรียกสุดยอดของทางนะครับ หัวเทียนใครหล่นแท่งหนึ่งอ่ะปล่อย นี่ โหสวยมากครับ เป็นพื้นหินทรายครับ หินทราย เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเจ็บตีนแล้วครับพี่น้อง